สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลล์มะนาวนะคะ เป็นเซลล์ประจำเต็นท์นะคะ รถบ้านน้องปายนะคะ สาขาสุขุมวิทร้อยเจ็ดนะคะ อยู่ปากซอยแบริ่ง ยี่สิบแปด นะคะ เดี๋ยววันนี้เซลล์นาวนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าดูนะคะ คันต่อคันเลย ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะคะ สนใจรถรุ่นไหนลองคอมเมนต์มา เดี๋ยวนาวมารีวิวให้ดู คอมเมนต์มาได้เลย สนใจฝากชื่อเบอร์โทรไว้ใต้นะคะ คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเซลล์นาวพามารีวิวคันนี้ค่ะ เป็น Honda Jazz นะคะ ปี สองพันสิบสอง สีดำคันนี้ เดี๋ยวมาแจ้งราคาโปรโมชั่น ก่อนพาไปดูรถนะคะ แจ้งโปรโมชั่นลูกค้าก่อนนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะเต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ มีช่วยดาวน์ให้เลย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับรถที่ไม่เกิน ห้าแสน ช่วยเงินดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือใครอยากจะขับฟรีไปเลย หกสิบ วันก็ได้เลือกรับได้เลยนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าลูกค้าออกรถนะคะ ภายในเดือนนะคะ เรามีเงินแถมกลับบ้านให้ลูกค้าอีก ห้าพัน บาท เป็นเงินทำทุนเลยช่วยลูกค้าในช่วงโควิด ไหนจะลดราคา ไหนจะแถมเงินกลับบ้าน เอาเป็นว่าคุณซื้อรถตอนนี้คุณคุ้มแน่นอนนะคะ คุ้มมากแน่นอนนะคะ นี่พาไปดูรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็น Honda Jazz นะคะ Jazz GE ใครๆก็ตามหา ใครๆก็เล่นนะคะ ใครๆก็อยากขับคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง ราคาเบามากนะคะ เครื่อง พันห้าร้อย สีดำคันนี้ อ่ะ ตากล้องแผ่นเลยนะคะ สวยๆ รถเดิมๆนะคะ เรารับประกันไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีแล้วเรียบร้อยนะคะ ลงล้อแม็กนะคะ ยางเต็มนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นที่นิยมนะคะ เป็นที่ต้องการนะคะ ตากล้องอ่ะแพลนเข้ามานะคะ นี่เลย รีวิวรอบรถให้ดูนะคะ คันนี้นี่ฝาท้ายเปิดขึ้นได้เลย กว้างขวางมากสำหรับแจ๊สข้อดีคือนะคะ ทรงสวยโฉบเฉี่ยวไม่พอนะคะ ภายในพับเบาะลาบไปได้เลยนะ อ่ะ พับเบาะนอนไปได้เลยนะสำหรับคนที่ค้าขายหรือมีลูกมีครอบครัว อยากวางจักรยานตะกร้าผ้านะคะ ลึกมากนะคะ เข้าไปนอนเล่นยังได้เลยนะคะ นี่เลย สภาพดีจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่ะนี่นะคะเบาะก็จะพับแบบนี้นะคะตากล้องแพนเข้ามานะคะเบาะพับแบบนี้ได้เลยนะ แจ๊สข้อดีมีหลายอย่างรถอเนกประสงค์ใช้งานได้ค่อนข้างโอเคนะคะ ใช้งานได้ดีเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Honda Jazz นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว S นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ วันนี้เอามาทำโปรโมชั่นนะคะ ราคาเต็มนะคะ เราขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เราไม่ขาย เราเอามาทำโปรโมชั่นนะคะ ราคาอยู่แค่ลดไปเลยนะคะ เหลือ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถูกมาก สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณได้เงินกลับบ้านไปทำทุนอีก ห้าพัน บาทนะคะ ถ้าออกรถภายในเดือนนี้นะ อ่ะ ตากล้องแพนเข้ามาค่ะ นะคะ ภายในนะคะ ภายในนะ ได้เบาะหนังนะคะ ภายในได้เบาะหนังนะคะ นี่นะ นี่เลย ทรงสวย ทรงซิ่งเลย ห้ามพลาดนะคะ ใครที่หาแจ๊สห้ามพลาดนะ นานๆจะมีสีดำเข้ามาทีนะคะ ภายในได้เบาะหนัง เกียร์ออโต้ คอนโซลก็เรียบร้อย พวงมาลัยก็เรียบร้อยนะคะ หัวเกียร์นะคะ ใช้งานข้างในไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีอะไรนะ ดูได้เลยนะคะ แผลอ่า ฝ้านะคะ ตรงนี้นะคะ หลังคาก็คือเรียบร้อยนะคะ รถใช้งานดูแลอย่างดีนะคะ ก่อนออกรถเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ ขัดเคลียร์ทำความสะอาดขัดสีให้ ดูแลให้ เริ่มต้นให้ลูกค้านะคะ ไม่ใช่ว่าให้ออกไปแล้วทำอะไรเองไม่ใช่นะ อ่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาเต็ม สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้คุณดูคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะ ขายแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่ะ สนใจฝากชื่อเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ไว้ได้เลย คันนี้ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น คนเงินเดือน หมื่นสองพัน ไม่ต้องรีรอซื้อคันนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องกู้ร่วม สนใจฝากชื่อเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ไว้ได้เลยนะคะ หรือติดต่อนาวนะคะ ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า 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 นะคะ หรือแอดไลน์นาวมานะคะ เค จุด เอ็น โอ ดับเบิลยู ศูนย์ สอง นะคะ อ่า เดี๋ยวขั้นต่อไปเจอกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝั่งซิตี้ดำเนี่ยเอาไป